คุณผู้ชมครับในแต่ละปีนั้นมีปัญหาสุนัขจรจัดถูกทอดทิ้งจำนวนมากนะครับซึ่งไม่เพียงแต่คนที่รักสัตว์เท่านั้นที่จะให้ความช่วยเหลือแต่ตอนนี้ครับยังมีสุนัขตัวหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ใช้ความสามารถและความน่ารักของมันช่วยหาเงินเพื่อช่วยเหลือสมทบทุนค่าอาหารและหาบ้านหลังใหม่ให้กับเพื่อนสุนัขที่กำลังเดือดร้อนด้วยครับ สุนัขตัวนี้มีชื่อว่าน้องก้าวเป็นสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนวัยสามปีได้โชว์ความสามารถด้วยการขี่รถจักรยานยนต์คันจิ๋วบริเวณลานน้ำพุศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตทักทายประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมานะครับโดยมีเจ้าของบังคับวิทยุอยู่ไม่ห่างซึ่งก็สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่พบเห็นหลายคนประทับใจในความน่ารักและความสามารถพากันควักกระเป๋าร่วมบริจาคใส่ลงตะกร้าหน้ารถพร้อมทั้งถ่ายภาพความน่ารักของน้องก้าวอย่างไม่ขาดสายครับ ภารกิจของน้องก้าวไม่เพียงแต่โชว์ความน่ารักที่ลานน้ำพุที่นี่ที่เดียวแต่ยังตระเวนไปโชว์ความสามารถตามสถานที่ต่างๆหลายแห่งทั้งถนนคนเดินถนนคนเดินนะครับและสถานที่จัดกิจกรรมอื่นๆโดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยหาทุนให้กับมูลนิธิสันติสุขเพื่อสุนัขและแมวจรจัดซึ่งทุนที่ได้จะนำไปเป็นค่าอาหารค่ายารักษาโรคให้กับสุนัขและแมวที่ถูกทอดทิ้งที่มีสภาพร่างกายปกติและพิการจากอุบัติเหตุและถูกทำร้ายรวมทั้งยังช่วยประชาสัมพันธ์หาบ้านหลังใหม่ให้กับเพื่อนสุนัขและแมวอย่างเช่นเจ้าน้ำตาลนะครับหมาน้อยน่ารักน่าเอ็นดูที่ทางพร้อมที่ทางที่มาพร้อมกับน้องก้าวนะครับพร้อมกับความหวังที่จะมีคนใจบุญพาไปอยู่บ้านพักหลังใหม่ คุณชวนชื่นรัตนเสนผู้ประสานงานมูลนิธิสันติสุขเพื่อสุนัขและแมวจรจัดบอกว่าจังหวัดเชียงใหม่มีสุนัขและแมวถูกทอดทิ้งมากกว่า ห้าพัน ตัวกระจายอยู่ตามสถานที่ต่างๆเป็นปัญหาสังคมปัญหาหนึ่งของจังหวัดขณะที่มูลนิธิปัจจุบันมีสุนัขและแมวในความดูแลของมูลนิธิกว่า ห้าร้อย ตัวซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาจากเงินบริจาคขณะที่น้องก้าวได้เป็นสัดส่วนได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการประชาสัมพันธ์มูลนิธิและช่วยหารายได้ให้กับมูลนิธิไปพร้อมกันสำหรับผู้ที่ต้องการรับสุนัขและแมวไปเลี้ยงนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งเหล่านี้สามารถติดต่อได้ที่มูลนิธิหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สาม ห้า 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 สอง สาม หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สันติสุข ด็อก แอนด์ แคท ดอท โอ อาร์ จี หรือว่า Facebook นะครับ สันติสุข Dog and Cat Rescue ครับ
ดิฉันดูน้องก้าวขี่มอเตอร์ไซค์เพลินเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
<laughs> เก่งนะ
เก่งฮะน่ารักมากด้วย
อ๋อเขาขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่ามีเจ้าของเนี่ยบังคับวิทยุด้วยเพราะมอเตอร์ไซค์นี้ขับเคลื่อนไปได้จริงๆด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะก็ช่วยกันนะคะใครที่อยู่เชียงใหม่ก็สามารถไปให้ความช่วยเหลือมูลนิธิสันติสุขได้
ครับ
ใช่ไหมคะเขามี Facebook ด้วยนะคะซึ่งเราก็ขึ้นให้ที่หน้าจอเมื่อสักครู่แล้วนะคะแม่สองสามวันติดต่อกันนี่ข่าวเที่ยงวันเราคุยกันเรื่องสัตว์เลี้ยง
ใช่ครับ
มีสัตว์น่ารักน่ารักไปแล้วใช่ไหมคะพาไปที่งาน
ใช่ครับเป็นสัตว์แบบสุนัขแมวแบบขนปุยๆไปละ
อ่าคนก็เลี้ยงกันปกติแล้วแต่ว่าก็สัตว์เลี้ยงเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแก่ไม่ได้มีแค่สุนัขและแมวหรือว่ากระต่ายที่ขนนุ่มๆน่ารักอย่างเดียวนะคะตอนนี้เขามีสัตว์เลี้ยงที่
ครับ
แปลกๆอะแปลกๆแบบบางทีขนมันลื่นๆเย็นๆอะ
<laughs> ขนลื่นๆ
ก็มีด้วยเออ
ซึ่งสัตว์เลี้ยงชนิดนี้เขาเรียกว่า exotic นะครับหรือว่าสัตว์แปลกๆนั่นเองที่ลื่นๆเนี่ยก็เพราะว่าอย่างเช่นงู
ค่ะ ค่ะ
แมงป่องอินทรีและก็นกฮูกนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกัน
เออ ค่ะ
แต่ว่าจะน่ารักยังไงนะครับไปติดตามกันได้ในสีสันข่าวแซ่บครับ
สาราสัตว์ของเราด้วยบรรดาสัตว์ exotic หรือสัตว์แปลกที่งาน Pet Variety เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทำให้ยายตัวแสบรู้ว่ายังมีสัตว์อีกมากมายหลายชนิดที่มีคนนิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงกันค่ะ กระต่ายน้อยน่ารักเจ้าของหน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้ถือว่าชิดซ้ายไปเลยค่ะงานนี้เราต้องสายโหดเมื่อเทียบกับสาวๆที่ชอบสัตว์มีพิษอย่างแมงป่องดูค่ะเดินบนมือไต่ไปมาสนิทสนมกลมเกลียวกันเลยทีเดียวคุณพี่ไม่ธรรมดาจริงๆคุณน้องนับถือค่ะหรือจะหันไปทางด้านงูที่มีสีสันสวยงามหลากหลายเชื่อไหมคะว่าประเทศไทยของเรามีความเชี่ยวชาญด้านการเพาะงูสวยงามแบบนี้ด้วย ส่วนคุณพี่ที่คลานช้าๆใส่หมวกสีเหลืองตัวนี้เป็นสายพันธุ์เตกูถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้ทีเดียวค่ะนี่พี่เขาพยายามแต่งตัวให้ดูน่ารักน่าชังมากขึ้นแล้วนะคะแม่ต้องคนชอบจริงๆถึงจะมองว่าน่ารักค่ะยายตัวแสบเห็นแล้วนี่ขนลุกเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใครชอบสัตว์ปีกตัวใหญ่สง่างามก็มีให้ชมนะคะทั้งอินทรีนกฮูกตาโตมากันทั้งสวนสัตว์เลยทีเดียวแต่บอกก่อนนะคะว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้เลี้ยงกันง่ายๆต้องมีความรู้ความเข้าใจซะก่อนที่สำคัญการเลี้ยงสัตว์แปลกต้องเลือกซื้อจากแหล่งที่ถูกต้องเพราะถ้าเกิดนำเข้าอย่างผิดกฎหมายสัตว์เหล่านี้อาจมาพร้อมกับโรคก็เป็นได้เป็นภัยแก่ผู้เลี้ยงด้วยนะคะยายตัวแสบรายงานค่ะ
อ่า
มันมีตัวหนึ่งที่ใส่หมวกสีเหลืองใช่ไหมตอนแรกคุณCanAtirutนึกว่าเป็นอะไรนะ
ใช่ครับ นึกว่าเป็นตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่ <laughs> มันคล้ายๆกันใช่ไหม
ไม่ใช่คล้ายๆกันนะฮะ
ยายตัวแสบบอกว่าเป็นสายพันธุ์เตกู
มาจากที่ไหนฮะ
มีถิ่นกำเนิดจากอเมริกาใต้
โอ้มาไกลด้วย
งานนี้นะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาดิฉันก็ไปแล้วพันธุ์เตกูเนี่ยไปอุ้มมาด้วย
อ่ะ ไปอุ้มมาแล้วครับ
เหม็นเหม็นเลยค่ะ
<laughs> สงสัยเป็นกลิ่นเฉพาะตัวนะฮะเวลาคุยต้องคุยภาษาอังกฤษกับเขานะเขามาจากอเมริกาใต้
เป็นกลิ่นเฉพาะตัว อ๋อเหรอคะ
ครับผม
แล้วจริงๆแล้วสัตว์แบบนี้สัตว์แปลกๆเนี่ยนะคะเออมันเป็นรสนิยมส่วนตัวบางคนก็ชอบไงบางคนไม่ได้ชอบแค่หมากับแมวแต่ว่าชอบสัตว์แปลกๆแบบนี้แต่คือขอให้
ใช่
ตระหนักนิดนึงว่าบางทีคนเลี้ยงสัตว์แปลกอย่างเงี้ยนะพอเลี้ยงแล้วเลี้ยงไปสักพักสักพักแล้วไม่อยากเลี้ยง
อ่าเบื่อแล้ว
จะเอาไปปล่อยในธรรมชาติเนี่ยไม่ได้เลยนะเพราะเขาอยู่ในธรรมชาติไม่ได้และบางทีเขาอาจจะมีโรคอะไรที่อาจจะแพร่แพร่เชื้อไปได้ด้วยทีเดียวต้องระวังให้ดีคือจะเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงไปตลอดชีวิตถ้าไม่เลี้ยงเลี้ยงไม่ได้จริงก็ต้องเอาไปให้หน่วยงานราชการที่เขาดูแลแล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่าด้วยค่ะ
ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยของสัตว์ด้วยแล้วก็ของพวกเราชาวไทยด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของข่าวเที่ยงวันแล้วนะครับเราจะลากันไปด้วยภาพสตันวิดีโอนะครับผลิตโดยสี่หนุ่มชาวอังกฤษที่เขาส่งซี่โครงแกะอบนะครับจากร้านอาหารโปรดของเขาเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นไปสู่ห้วงอวกาศชั้นสตราโตสเฟียร์ความสูงกว่า สามสิบเอ็ด กิโลเมตรจากพื้นโลกนะครับซึ่งขึ้นไปด้วยบอลลูนครับพร้อมกับติดกล้องบันทึกภาพไว้ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงามอีกอันหนึ่งเลย
เออได้อยู่ในอวกาศนะได้กินอาหารอร่อยด้วยวันนี้หมดเวลาสำหรับข่าวเที่ยงวันแล้วนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ